สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตรนะครับ วันนี้มาพบกับ เก้าไม้มงคล ที่คนโบราณเชื่อว่าปลูกแล้วรวย ก็นี่ครับคนโบราณเชื่อว่าการปลูกต้นไม้มงคลเนี่ยจะช่วยเป็นการ เสริมดวงเสริมบารมีค้าขายร่ำรวย เงินทองไหลมาโชคลาภเข้ามานะครับ มาดูที่ต้นแรกนะครับ ก็เป็นต้นวาสนานะครับ นี่ครับ แค่ชื่อก็รู้ว่าเป็นไม้มงคล บ้านไหนปลูกแล้วก็ดูแลรดน้ำเป็นอย่างดี ต้นวาสนาก็จะให้ดอก ผู้อยู่อาศัยในบ้านนั้นก็จะมีโชคลาภ โชคดีมีวาสนา ควรปลูกในทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านนะครับ ต้นวาสนาก็เป็นไม้ที่ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ มาดูต้นที่สองนะครับ เป็นว่านรวยไม่เลิก ว่านรวยไม่เลิกเป็นต้นไม้มงคลปลูกแล้วรวยนะครับ เนื่องจากชื่อที่เป็นมงคล และผู้ที่นิยมปลูกมีความเชื่อว่า ปลูกแล้วจะทำให้ร่ำรวยนะครับ หากใครสามารถปลูกให้ว่านรวยไม่เลิกออกดอกได้ทั้งปี ก็จะแสดงถึงความมั่งคั่ง ความโชคดีตลอดทั้งปี อันนี้ก็เป็นหนึ่งในไม้มงคลนะครับ สาม ก็จะเป็นต้นกวนอิมนะครับ คนโบราณมีความเชื่อว่าต้นกวนอิมเนี่ย เป็นต้นไม้มงคล เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ ที่เป็นไม้มงคลรวยทรัพย์ หากบ้านไหนปลูกก็จะเรียกเงินเรียกทรัพย์เข้าบ้าน คนในบ้านก็จะมีฐานะดีขึ้น อันนี้ก็เป็นหนึ่งในต้นไม้มงคลเก้าอย่างนะครับ ก็แนะนำให้ปลูกทางทิศตะวันออกของบ้านนะครับ สี่ ก็จะเป็นต้นนางกวักนะครับ ต้นนางกวักก็เป็นไม้มงคลที่ปลูกแล้วรวยนะครับ ก็นิยมปลูกกัน ต้นนางกวัก มีความเชื่อว่าบ้านใดปลูกต้นนางกวักเนี่ย จะสามารถเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านได้ นี่ครับ ผู้อยู่ผู้อาศัยก็ร่ำรวย และยังกวักความโชคดีเข้าบ้านได้อีกด้วยนะครับ นี่ครับ เหมาะกับคนทำมาค้าขาย อันดับต่อไปก็เป็นต้นสาลิกาลิ้นทองนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนค้าขาย เหมาะสำหรับคนทำงานติดต่อกับลูกค้า จึงต้องมีปลูกไว้ในบ้านนะครับ นี่ครับ คนโบราณเชื่อว่าหากปลูกต้นสาลิกาลิ้นทองไว้นะครับ จะทำให้มีความเมตตามหานิยม มีเสน่ห์มีโชคลาภ แล้วก็เป็นต้นไม้มงคลที่ปลูกแล้วรวยนะครับ ต่อไปก็เป็นลำดับที่หกนะครับ เป็นต้นโป๊ยเซียน ต้นโป๊ยเซียนเป็นต้นไม้มงคลจากประเทศจีนนะครับ นี่ครับภาษาจีนคำว่าโป๊ยเซียน ก็คือเทพเจ้าแปดองค์ นี่ครับ ดังนั้นต้นโป๊ยเซียนก็จึงเป็นต้นไม้อันดับหนึ่งในไม้มงคลเก้าอย่างนะครับ นี่ครับ หมายถึงมีสิ่งมงคลคอยคุ้มครองคอยปกป้อง คนในบ้านจะอยู่เย็นเป็นสุขนี่ครับ และก็เป็นต้นโกสนนะครับ ต้นโกสนเป็นไม้ที่ได้รับสมญานามว่าเป็นราชินีแห่งใบไม้ นี่ครับ นิยมปลูกมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วครับ นี่ครับ มีชื่อที่คล้ายกับคำว่ากุศล จึงเชื่อกันว่าหากปลูกไว้ในบ้านจะทำให้ผู้อยู่ผู้อาศัยมีบารมี และเสริมสร้างกุศล ทำให้ผู้ที่อยู่ในบ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ต้นที่แปดก็มีชื่อว่า ต้นกวักมรกตนะครับ คนโบราณก็มีความเชื่อว่า นี่ครับเป็นต้นไม้ที่ปลูกแล้วรวยนะครับ จะช่วยเรียกโชคเรียกลาภเรียกทรัพย์เข้าบ้าน หากใครปลูกต้นกวักมรกตให้มีดอกได้นะครับ ก็จะมีโชคลาภเข้ามามากขึ้น นี่ครับต้นกวักมรกตจึงได้รับความนิยมมาจนทุกวันนี้ และก็มาถึงต้นที่เก้านะครับ เป็นต้นเศรษฐีพันล้าน นี่ครับ แค่ชื่อก็บ่งบอกแล้วว่าเป็นต้นไม้ที่ปลูกแล้วรวย แถมรวยเป็นพันล้านอีกด้วย นี่ครับ เป็นไม้ที่มีชื่อมงคล นิยมปลูกไว้ในบ้าน จะทำให้มีโชคลาภเสริมดวงเสริมการเงินให้ร่ำรวย ทำมาค้าขายรุ่งเรืองกำไรดีนะครับ และนี่นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นไม้มงคลทั้งเก้าอย่างนะครับ ที่คนโบราณเชื่อว่าปลูกแล้วรวย ปลูกแล้วรวยจนฉุดไม่อยู่นะครับ ก็อยากฝากให้เพื่อนๆได้หามาปลูกไว้ติดบ้านกันนะครับ ก็เป็นไม้มงคลมาตั้งแต่โบราณแล้วครับ